ครับคุณชิโร่ลองเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าหนองคายเนี่ยสำหรับในมุมมองคุณชิโร่เนี่ยเป็นจังหวัดยังไงบ้างที่คนฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นอะอยากไปเที่ยวหนองคายหรืออยากจะรู้จักหนองคายมากขึ้นครับผมครับ
สำหรับผมต้องบอกว่าหนองคายเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ sleeping giant นะครับก็เหมือนกับยักษ์ที่ยังไม่ได้ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็
อืม ครับ
นอกจากเรื่องบั้งไฟพญานาคแล้วเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแล้วเรามีเกจิอาจารย์เยอะมากนะครับ
ครับ
ที่อยู่ตามวัดต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะเราเป็นการท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนบอกว่าหนองคายกับเวียงจันทร์เนี่ยต้องเป็นเมืองคู่แฝด นะครับแต่วันนี้เวียงจันทร์โตไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเมืองหลวง
ครับ อืม
ของลาวนะฮะแต่เราเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับในจังหวัดหนองคายถ้ามีการส่งเสริมจากทางภาครัฐแล้วก็มีการพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องรถไฟความเร็วสูงที่เราจะคุยกันวันนี้แต่ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมคิดว่าเราควรจะมาเสวนากันแล้วก็ดูว่าวันนี้เราจะเตรียมการอย่างไรนะครับให้หนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่าอะไร
อืม ครับ
destination ที่ในอนาคตเนี่ยคนทั่วโลกอยากมาครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยพูดมาเป็น10ปีแล้วแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีการลงทุนอะไรเลย
อืม
ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้นะครับ 8ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลท่านนายกพลเอกประยุทธ์
ครับ
ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน
อืม
นะครับ BOI ก็มีก็จริงแต่ยังไม่มีนักลงทุน
ครับ
นะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันถูกตั้งไว้ที่อำเภอสระไคซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ผม นะครับแล้วก็กำลังจะมีการสร้างถนนไปเชื่อม
ครับ
นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เชื่อมซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้มันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่ตัวเลขค่าเช่าเนี่ยยังไม่สูงนะครับผมมีโอกาสพานักธุรกิจเนี่ยเข้ามาดูพื้นที่นะครับ
อืม
คือนักธุรกิจท่านนี้เนี่ยก็เป็นนักธุรกิจไซส์ใหญ่นะครับในวงการโลจิสติกส์นะครับแทบจะเรียกได้ว่า1
ครับ
ใน 3ของประเทศเลยนะครับ
อืม
เขาเข้าไปดูที่ลาว นะครับ ไปดู เขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวไปดูการลงทุนไปดูโรงงานอุตสาหกรรมไปดูจุดเชื่อมต่างๆนะครับที่อยู่ในเวียงจันทร์ตอนนี้ เสร็จแล้วพอเขาข้ามกลับมาเขาก็ให้ผมเนี่ยพาไปดูในหนองคายว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
ถ้าณเวลานี้นะครับ เขาเนี่ยอยากไปลงทุนที่ลาวมากกว่า
อืม
อันนี้คือคนไทย
อืม
นะครับอันนี้คือคนไทย นะครับ หรือแม้แต่นิคมอุตสาหกรรมเองนะครับนิคมอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยนะครับใช้เวลา ขอเนี่ยนะครับต้องไปขอ5กระทรวงและใช้เวลาประมาณ2ปีกว่าจะตั้งนิคมอุตสาหกรรมได้
อืม
เวียดนาม นะครับ ไปคุยกับท่านผู้ว่าคนเดียวจบผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
นะครับแล้วใช้เวลาแค่4 เดือนตั้งนิคมได้เลย
อืม
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเนี่ยไปลงทุนที่เวียดนามทำไมถึงไม่มาลงทุนที่นี่แต่ถามว่าโดย geographic หรือว่า ทำเลแล้วเนี่ย เราเนี่ยเหมาะสมที่สุดแต่วันนี้ขาด การลงทุนจากภาครัฐนะครับ
ครับ ที่คุณชิโร่คิดว่ามันเป็นเรื่องของภาครัฐใช่ไหมที่เขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้ทำให้มันเกิดการเคลื่อนตัวทางด้านการลงทุนในหนองคายอย่างที่มันควรจะเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมยกตัวอย่างเช่นสะพานแห่งที่2เนี่ยควรจะเกิดตั้งนานแล้วเพราะว่าสะพานแห่งแรกเนี่ยใช้มาไม่ใช่จะ30
อืม
ปีแล้วครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่เกิดการบูรณาการล่าสุดเพิ่งมีการไปซ่อม
อืม
นะครับและเวลารถไฟจะข้ามทีก็ต้องหยุดให้รถ หยุดแล้วก็รถไฟข้ามไปนะครับวันละ 2-3 เที่ยวนะครับซึ่งเสียเวลามาก
อืมอืม ครับ
นะครับรถขนส่งนี้เขาเสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะข้ามไปแล้วก็ส่งของนะครับแต่ถ้ามีการวางแผนล่วงหน้านะครับรู้แล้วว่าปริมาณรถแบบนี้เนี่ยมากขนาดนี้เนี่ยอย่างตัวเลขที่พี่ด้วงบอกเมื่อกี้ครับ 58,000 ล้านบาท เยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าวันจันทร์ตอนเช้าเนี่ยเรามาดูเนี่ยจะเห็นรถขนส่งเนี่ยเรียงตั้งแต่หน้าสะพานยาวเป็นกิโลเลย
อืม
นะครับยาวเป็นกิโลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย เราควรจะวางแผนล่วงหน้าแล้วก็มีการสร้างเขาเรียกว่าสาธารณูปโภคเนี่ยที่สอดคล้องกับการเติบโตนะครับของเศรษฐกิจแต่วันนี้เนี่ย นะครับภาครัฐมองข้ามตรงนี้แน่นอนครับ
อืมครับ
แน่นอนครับ
ครับ
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอย่าลืมว่าตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมวันนี้จีนยังปิดประเทศนะครับวันนี้ไปจีนต้องกักตัว30
ครับ
วันนะฮะแล้วก็เข้าประเทศคือยังไม่มีใครไปนะครับแล้วคนจีนก็ยังไม่ออกมานะ
ครับ
อืม
ครับแต่เมื่อไหร่ที่มีการเปิดประเทศนะครับคนพันกว่าล้านคนนะครับแล้วก็อย่าลืมว่ารถไฟเนี่ยมันเชื่อมไปถึงยุโรปนะครับในอนาคตยุโรปก็จะเข้ามา ที่จีนแล้วก็เชื่อมต่อมาที่ไทยหรือแม้แต่คนที่อยู่อเมริกาตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็จะเข้ามาดูเส้นทางพวกนี้นะครับ
อืม
วันนี้เราจะทำอย่างไรให้หนองคายเนี่ยเป็นที่รองรับนะครับว่าคนพวกนี้เข้ามาเนี่ยเรารู้ความต้องการเขานะครับสินค้าในประเทศเนี่ยในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมาอยู่ที่หนองคาย นะครับ
อืม
เป็นการ display เป็นการโชว์เลยว่าประเทศไทยมีอะไรบ้างนะครับค้าปลีกเสร็จแล้ว
ครับ
ในสิ่งในที่คุณค้าปลีกเนี่ยคุณก็ต้องมีนามบัตรที่ค้าส่งด้วยนะครับพอคนจีนคนต่างประเทศเข้ามาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาสนใจเนี่ยคุณยื่นนามบัตรแล้วก็พาเขาไปดูที่จังหวัดคุณ
อืม
นะครับหนองคายเนี่ยจะเป็นจุดกระจายสินค้าจุดแสดงสินค้าที่สำคัญในอนาคตนะครับ
อืม อืม